เฮ้ยมันก็ครบนี่หว่า 6 7 9 6 2 2 7 8 7 3 4 7 0 6
เดี๋ยวพี่เข้าไปรอเลยนะ
เซิร์ฟอะไรครับพี่
เดี๋ยวดูเซิร์ฟแป๊บนึงหาเซิร์ฟอยู่
พี่มี snipe เล็กๆให้ผมแถมให้ผมต้องบอกกันไหม
เดี๋ยวดูให้ก่อนแถมเป็นสกาแทนได้ไหมเดี๋ยว
ได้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  โอ้แต่สกาไม่ค่อยชอบยิงเท่าไหร่เลย
เอาสักเท่าไหร่
ยิงยาก
พี่ก็มีไม่เยอะว่ะ
พี่ก็เริ่มขายหมดแล้วเนี่ยพี่จะเลิกเล่นอ่ะ
ไม่เลิกเลยเหรอครับผมหาของมาเรื่อยๆปล่อยเรื่อย
อ๋อโอนไปแล้วครับ50 บาท
ๆอ่าสองรอบอ่ะเพราะว่ามัน100ใช่ป่ะล่ะก็โอนสองรอบครับ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดพี่ไม่แถมแล้วพี่ให้แม็กไปแทนได้ไหม
แม็กอะไรพี่
แม็ก AW เนี่ย
ขอเป็น308ได้ไหม
เอาเท่าไหร่โอ้ย308พี่ไม่มีว่ะเหลืออันเดียว
อ้าวเหมือนผมเลย วันนี้แม่งโอ้โหใส่
<laughs> ถ้าเกิด AW พี่ให้ไป8อ่ะเอาป่ะล่ะ
ตก มี SVD ไหมพี่ SVD บอกเดียวก็ได้
SVD มี4เอา SVD ก็ได้อ่ะพี่ให้ SVD ไปกัน
อ่า
เอา SVD ก็บอกเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าฟาร์มสลิปปี้เสมอสั่ง SVD นี่มันอยู่ข้างล่างยังไงก็ตายทีเดียวอะ
อ๋อฟาร์มสลีฟใช่ไหม
ใช่เอาสไนฟาร์มไง
อ๋อ
ลงสัก30แม็ก
ให้ไปแล้วกันพี่ก็ อย่าลืมว่าเอา AW พี่แล้วกัน
เฮ้ยผมมาเอาอยู่แล้ว
<laughs> โอเคพี่ได้เก็บไว้ให้
ก็ โมโหไงก็เลยเติมใส่เกมแม่งเลยมันได้
พี่ก็ไม่รู้ว่าเราออนอยู่การีน่าพี่ก็รอใน Facebook
ต่างคนต่างรอไม่เหมือนกันอ่ะ
เออ พี่ก็ทักไปใน Facebook นึกว่าเราเข้า Facebook
ถ้าเห็นผมเล่นแบบว่ามันเป็นมือถือหรือมันเป็นเว็บบางทีก็แฟนผมเล่น
อ๋อ ก็พอดีพี่ถามก่อนไงว่าน้องเขามายังรอตั้งแต่3 โมงพี่เข้า38นะ
อ๋อ
ก่อนบอกมาแล้วผมบอกหาการีน่าไม่เจอ พอมารู้ก็โอเคครับ
ถ้าผมเติมไม่ไปพี่ก็จะแบบว่าโอนเข้าไปในธนาคารในบัญชีพี่ได้ใช่ปะ
เดี๋ยว ผมได้แล้วนะ
ได้สองใบนะครับ
อันนี้ผ่านอันนึงอีกอันนึงกำลังตรวจสอบอยู่ ตอนนี้ผ่านมาอันนึงละน้องเบอร์โทรศัพท์087อันนี้ใช่ไหมล่ะ
โอเค ใช่ใช่พี่ 087
ลงท้ายด้วย22ใช่ป่ะ เฮ้ยพี่ลืมไปพี่ถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่ตัดออกเอาก็ได้
อ่าอ่า
ตอนนี้ผ่านมาอันนึงละ รหัสบัตรอันแรกที่ใส่มา6796227873470 6
สองอันแล้วนะพี่
เดี๋ยวมันขึ้นมันกำลังตรวจสอบอีกอันนึงอยู่อะน้องถ้าเกิดผ่านก็โอเคอะ
เซิร์ฟอะไร
เดี๋ยวรอแป๊บ38ครับ โอเคพี่ได้ครบละ ยอดเงินขึ้นแต่ไม่ยังตรวจสอบไม่ผ่านโอเคยอดเงินพี่รวมเป็น200ละโอเค
18ใช่ป่ะพี่
38ครับ
อ๋อหูไปแล้ว
โอเคได้แล้วครับเรียบร้อยขอบใจมากเลย เดี๋ยวผมเอาของไปให้
อัดไปเถอะวิดีโอตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเกลียนใครเลย
เฮ้ย
ผมเล่นมาสามเซิร์ฟอะยังไม่เคยเกรียนใครเลย
งานเข้าพี่แล้ว แป๊บนึงตัวพี่แม่งมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ออกก่อน พี่มาอยู่นี่เดี๋ยวพี่ warp กลับ แม่งเอ้ยเอา AW ลงพร้อมกับของด้วย มาอยู่จุดเกิดโอ๊ก แม่งเอ
อ้าว้
ย
แล้วพี่จะ warp กลับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ warp ใช้เงิน warp เอา ใช้ GC warp อะครับ <laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อ
โคตรสวยเลย
ผมรออยู่หน้าอู่นะทางเข้าอู่
แป๊บนึง แม่งเกือบไปแล้วพี่เอาตัวไหนไว้วะ มันมีระบบ warp นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง พี่สับเพ่าอ่ะ
มันมีระบบ warp ด้วยเหรอพี่
มีครับ แต่ต้องเสีย
โอ้โห
GC นะเสีย800อ่ะถ้าเกิดของในน้องคุ้มก็เอาอ่ะ800 GC อ่ะ
อ๋อ
พี่โคตรสับเพ่าเลยว่ะ2รอบแล้วขายของให้ลูกค้าลืมตัวเอาลงตัวกลายเกิดอ่ะ
800 GC แต่ถ้าพี่เอามาพี่ก็คุ้มนะเพราะว่าในตัวพี่ก็ถือเยอะอยู่อะถือ AW ถือกิลลี่
ต้องลองดู
ร่วงนี้ร้องเลยอะ
ล็อกดิเมื่อกี้โอ้แม่งเอ้ย ขี้เกียจเดินตอนนี้ด้วยแล้วมันเดินไกลไง
เสี่ยงด้วยพี่คนเยอะเซฟล่างอะ
แม่ง เซฟล่างมันคิตตันเพจใช่ป่ะ
น่าจะใช่
เออเสียดีนะมี GC อยู่ เซ็งเป็ดเลย เดี๋ยวเข้าไปใหม่ก่อน
พี่พอจะรู้ไหม50 บาทมันซื้อแม็ก308เลยแบบเติมเข้าไปอ่ะ2,000 GC ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วซื้อแม็ก308นี้ได้กี่แม็ก
50 บาท ก็ตกแล้วประมาณ40บาทหนึ่ง G 40 GC 1บาทนะครับ40 GC 1บาท
50แม็ก
ก็หารไปเอา40หาร2,000ไปน่าจะได้ประมาณอยู่ที่20แม็กมั้ง ไม่แน่ใจนะ
20 แม็ก
ประมาณ 50มั้ง เอ้ย ลองหารดูอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็ไม่ทันดู เดี๋ยวคิดให้ 2,000 GC ใช่ป่ะ
ใช่
หาร40ประมาณ50แม็กครับ
โอ้โหไอ้พวกที่เอาแม็กแลกสไนไม่คุ้มเลยอะ
ถ้าให้คุ้มนะ ถ้าเกิดมันไป drop มา สมมุติว่ามันยิง snipe ได้แล้วคนมันมี snipe อยู่อ่ะ คุ้ม คนที่มัน drop มาคุ้ม แต่คนที่ซื้อแรกไม่คุ้มหรอก
ได้ไงคนที่เอาแม็กมาแลกกับมันอะไม่คุ้มเลย
แต่มันแล้วแต่คนฮะ สมมุติว่าคน drop มาเยอะอะ สมมุติว่าเราไปกด snipe มาได้สัก 3-4 คนใช่ป่ะ แล้วมันมีกระสุนคนละ10 10 10เงี้ย เราก็คุ้มนะ เหมือนเราได้ snipe ฟรีอีกหนึ่งอะ
อ๋อโอเค
แป๊บนึงนะ พี่ย้ายตัวละครแล้วแต่พี่ลองดูก่อนว่ามันจะอยู่ป่ะ ตัวละครพี่สายล่อฟ้ามาละ โอ้ เสียใจจัง 20 บาท
สายล่อฟ้า
โอ้ เอ้ย โคตรเกรียนอะ ชื่อปุ๋ยเคมีเหรอ
ครับ
ลืมไปเลยว่าเอาตัวออกจากนี้ไป
โอ้ มันไม่ให้อยู่ถึงนี่เลยเหรอพี่
ฮะ
มันให้เข้ามาอยู่ข้างในนี่เลยเหรอ
ใช่ มันวัดกับ safe ครับ ได้เฉพาะวัดกับ safe
โอ้โห 800 GC โคตรเสียดายอ่ะจริง
20 บาทอะ <laughs> ไม่เป็นไร เอา ดีกว่าเดินมาแล้วมันมาไม่ถึง แล้วน้องจะไม่ได้ของด้วย โอนมาให้พี่แล้วด้วย
ๆมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก
เดี๋ยว โอเคป่ะ เดี๋ยวเอาของไป พี่ถอดแป๊บนึง มาตรงไฟหน่อยมองไม่เห็น
อ๋อพี่ไอ้นี่ปิดเออพี่ไม่ได้เอาไหนมานี่หรอ
นี่นะ มา
อ่า
ปุ๋ยเคมี อ๋อ ไม่ได้อยู่2499ใช่ป่ะ คนละตัวกันนะ
ตัวเนี่ยแหละแค้นเก่าที่ผมบอกอ่ะ
อ่ะ เพจเลย ขอบใจมากแบงค์ พี่ก็ดีแล้วมาเป็นเพื่อนกรอีกพอดี
อ๋อ
โอเคนะ พี่ให้ไปเลย
กิลลี่อีกตัวมาพี่
ฮะ
กิลลี่อีกตัวมาอ๋อให้ AW หนึ่งให้กิลลี่หนึ่ง
เอ้ย พี่ลืม เลย AW ไป
อ๋อ
เอ้า น้องซื้อตัวละเท่าไหร่เนี่ย
โอเค
หมายถึงพี่บอกจิลลี่สุด2นะ
ใช่ใช่ถูกแล้วพี่
เดี๋ยวก่อนนะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วผมหลอนผมหลอน
พี่ต้องไม่ให้ AW ดิ พี่ลืม อันนี้ถูกป่ะพี่เกือบลืมให้ AW ไปแล้ว
เดี๋ยวผมให้ไป100นึงกิลลี่ตัวละ50 บาทไม่ใช่เหรอ
เอ้า เวรกรรมพี่นึกว่าที่ตกลงไว้อะจิวลี่สองจิวลี่สุดสองใช่ป่ะพังสองหนึ่งชุดแล้ว AW สอง ลองย้อนไปดูก่อนเอาให้ชัวร์ก่อนถ้าเกิดน้องเข้าใจผิดเดี๋ยวพี่ให้ AW ไปก็ได้
เออ
น้องลองดูก่อน
เออ
ที่ตกลงไว้อะ พี่ไม่ได้โกงอะเดี๋ยวลองดูก่อนเอาให้ชัวร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันยาวมากเลยที่เราคุยกัน
ก็ปกติอะที่เขาขายกัน
ของผมทั้งหมด AW อ๋อ AW สอง
จิวลี่สูตรสองหนึ่งเห็นป่ะ
พาง วิวีสุดสองอ๋อผมอ่านเป็น ชุดพรางสองตัวโทษโทษโทษพี่
เอายังไง
งั้นผมเอาไอ้นี่ดีกว่า AW
AW กี่กระบอก
ก็บอกละ50ทูไม่ใช่เหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่ออกเซฟก่อนแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
เข้าใจตรงนั้นนะ
เข้าใจเข้าใจเออเมื่อกี้ก็ยังงงอยู่เอ้ยใช่เหรอวะ
พี่เกือบให้ผิดเนี่ย
เออผมก็ยังว่าอยู่ดีนะผมทักพี่อ่ะ
พี่ไม่ได้โกงแล้วแต่เราเข้าใจผิด
ใช่ใช่ผมขอโทษทีพี่
สูตรสองมันขาย150จริงๆนะแต่พี่อ่ะขายแค่ร้อยเดียว
มันเนียนก็จริงนะแต่ว่าถามอยากเอาออกไปบูไหมก็อยากแต่ก็ขี้เกียจพวกน้อย
อือฮึ
กิลลี่ขาวอ่ะโอ้โหไอ้พวกใส่กลางวันนี่ผมชอบมากเลย จริงๆให้หัวทิ่มมันถ้าเจอ
อ๋อ โอเค
วันนี้แม่งเสียท่าให้กิลลี่ขาวเลย
ทีแรกพี่ก็กะว่าถ้าเกิดน้องเอาร้อยเดียวจะปล่อยแค่จิวลี่ไงที่พี่บอกอะเราอะจำได้ปะ
อ๋ออ๋ออ๋อผมลืมพี่โทษพี่เข้าใจผิดกันนิดนึง
อ่าเดี๋ยวเข้าไปใหม่ พี่ก็เกือบใส่ผิดแล้วพี่ก็เอาเวรกรรมจิวลี่ตัวเดียวดันเอา AW กะ AW มาให้ดูไงว่ามี
โอ้โห
แต่ทันที่เราใส่เทรนหมดเลยแม่งมาหมดตัวใส่หมดตัวเกรียนอีกพ่อค้าก็เกรียน
<laughs> ผมงงไงผมก็เลยทัก ผมไม่เกลียนหรอกเล่นมากี่เซิร์ฟกี่เซิร์ฟไม่เคยเกรียนมีแต่โดนเกรียน
ดีแล้วดีแล้วมันถ้าเกิดเราโกงไปมันอยู่ได้แป๊บเดียวไม่นานหรอก ก็โดนด่าโดนว่าก็ไม่ได้ขาย
อืม
พี่เอาอย่างเงี้ย แต่พี่แค่ save ตัวเองเฉยๆว่าให้โอนมาก่อนเท่านั้นนะครับ ของมาก่อนบัตรไปอะไรเงี้ย พี่ก็มีซื้อเหมือนกัน บางทีพี่ก็ยอมแลก แต่ถ้าเกิดเป็นของในเกมแลกของในเกมพี่ยอมเสี่ยงไง อย่างพี่เอากลไปแลก AW เงี้ย พี่ก็ยอม
เนี่ยระบบเช็ดก็ทำมาดีนะ
ก็โอเคขึ้นนะ
ก็โอเคขึ้นนะ แรกมันเกรียนได้เดี๋ยวนี้มันเกรียนไม่ได้
เกียนได้คือ
แบบว่า ไอ้นี่ว่าเราเอาของไว้ให้มันก่อนแล้วใช่ปะ
อ่ะ
แล้วก็ ไอ้ มันจะเอาแบบของก็รวยก็รวยใส่ให้แล้วมันก็รีบกดถูกเลยอะ
อ๋อ
แบบเราไม่ทันมองอะ
เราก็อย่าเพิ่งไปกดยอมรับดิ งงว่าที่พี่พูดอ่ะ อย่างเช่นเนี้ย เราไปกด accept เลยมันก็นั้นเนี่ย สมมุติพี่กดเนี่ย แล้วเราใส่มามันก็ยอมรับเลยเห็นปะล่ะ
ใช่
ต้องแบบอย่างเงี้ย พี่ใส่ก่อนแล้วเราใส่เรากดยอมรับอะไรเงี้ยถึงพี่ค่อยกด
อ่ะ ใส่ปั๊บ
เอ้า
พอเงี้ยแล้วมันไม่ได้ดูของอะ
แล้วจะใส่คืนพี่มาทำไมเนี่ย
มันก็กดกดกดพอขึ้นปั๊บมันรีบกดเลย
แต่อย่าติด protect อย่าติด protect แล้วมันหลุด อ่ะ อย่ากดยกเลิกดิ แป๊บนึง อ่ะ ได้ใช่ป่ะ
โอเคพี่โอเคได้แล้วครับ
โอเคนะ
ครับ
สงสัยสูตรสองพี่จะปล่อยไม่ออกอะ <laughs> ไม่ได้มีเซตมันแล้วไง
ออกเดี๋ยวดูงบประมาณก่อนพรุ่งนี้ดูก่อน
เออ ไม่ใช่ทีแรกพี่กะปล่อยเป็นเซตนั่นแหละ
เมื่อเช้า เมื่อเช้าเมื่อเช้าไปโอนตังค์ให้พ่อด้วย3,000
อ๋อ เรื่องพี่กะจะปล่อยเป็นเซตนั่นแหละ
ตังค์ใน
<laughs>
ตังค์ในบัตรตัวเองก็เริ่มหมดแล้ว
อ่า โอเคขอบคุณมากครับ